ถอด ถอด ตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายนะครับ เวลาออกหมุนขวานะครับ เป็นเกลียวซ้ายเวลาออกหมุนขวานะครับ จะมีซีล ตัวนี้งัดระวังแตกนะครับ งัดแค่ตรงเหล็กมันนะ แค่ตรงนี้ โอเค ผ่านยาว มาพันตัวนี้กันครับ โอเค
รื้อเลยค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวจะมารื้อให้ดูด้วยนะคะ วิธีรื้อรื้อแบบนี้เลยนะคะ ตอนรื้อนี่ต้องนับรอบด้วยนะคะ ข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวช่างทองจะเขียนเป็นวงจรให้นะคะทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้ดูจบทำตามได้นะคะ ซ่อมได้เลยนะคะ ตัวนี้โมด้วยนะ นะคะ บอกทุกขั้นตอนนะคะ ขั้นตอน ที่ยากๆ ขั้นตอนที่คิดว่าทุกคนจะมีปัญหาติดขัดก็บอกนะคะ
ตัวนี้คือวงจรนะครับ มาเริ่มพันกันเลย จะเริ่มพันจากสีแดงนะครับ ลงหกนะ เดิมสิบรอบนะ จะพันอยู่ที่สิบสองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทองแดงเขาจะกินกระแสเยอะกว่านะครับ เขาให้ไฟได้ดีกว่ากระแสก็จะกินเยอะกว่านะครับ โอเค เราก็เลยต้องลดกระแสลงนะครับ ต้องพันไปที่สิบสองรอบนะ ตัวนี้ก็ เกี่ยวที่ เอาสีแดงก่อนดีกว่า สีแดง สีแดงแล้วก็มาสีแดงแล้วก็มาล่องนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ลองนี้ หนึ่งสองเออไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวช่างดูก่อน หนึ่งสองอ๋อตรงนี้นะครับโทษทีเริ่มจากสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินแต่ว่าถ้าสมมติว่าตัวเนี้ย เราเป็นแดงก็ได้ อ่าเพราะว่าตอนช่างทำนะครับ เดี๋ยวช่างเริ่มตัวนี้ แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ เห็นไหมครับ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ที่สิบสามรอบนะครับ แล้วก็ขูดนะครับ ขูดแล้วก็เกาะนะครับเกาะซี่ที่สองซี่ที่สองลงไปเนี้ย ลงนี้นะครับ พันให้ครบสิบ สามรอบนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็มาเกี่ยว โอเค ซี่ที่สาม ทีนี้ก็เราก็จะมาเริ่มฝั่งขนานกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นการพันขนานนะ เริ่มฝั่งขนาน นี่นะครับลวดอีกเส้นหนึ่งพันฝั่งขนานเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ นี่นะครับ สิบสามรอบนะคะ สาม ครับ ตัวนี้ก็ ถึงห้าพอนะครับ เพราะว่าร่องตัวนี้มันว่างแล้ว เราต้องกลับมาพัง ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินที่สี่นะครับ นี่นะ สาม หกนะครับ เกี่ยวนะครับไว้แล้วก็ตัวนี้มันว่างนะเว้นไว้ก่อน เราก็มาพันสีแดงต่อนะครับ พันสีแดงต่อ สีแดงที่ห้านะ เป็นชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายของสีแดงนะที่หกนะก็จะมา เป็นปลายชุดสุดท้ายของชุดที่หกนะครับ เก้า สิบสอง สิบสามรอบอ่า ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตัด นี่ก็จะเหลือฝั่งนี้ เหลือฝั่งนี้นะครับ เจ็ด เจ็ด อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น มันเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือตัดเลย นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ก็เคลือบน้ำยากันนะครับ เป็นน้ำยานะ โอเค แล้วมาประกอบกันเลยครับ ตัวนี้คือวงจรทั้งหมดรายละเอียดเบอร์ลวดอยู่ในนี้นะครับ โอเค มาใส่ซองถ่านกันก่อน อันดับแรก นี่นะครับ ใส่ซองถ่านเข้าไปนะครับ ช่างจะ ใส่ลวดยึดไว้นะครับ ใส่ลวดยึดไว้นะ ก็ ตัวนี้ก็เวลาเอาออกจะดึงหรือจะตัดก็ได้ แต่ว่า ถ้ากลัวช้าก็ตัดนะ เพื่อความรวดเร็ว นี่นะครับ แล้วก็จัดระเบียบ สายซองถ่านนะครับ อย่าให้เขาเข้าดันเข้ามาในนี้นะ ให้เขาอยู่ด้านหลังไว้ อ่า ใส่ยางโอลิง ฝา พร้อมประกอบได้เลยครับ ครับ แล้วก็ใส่ซีลนะครับ นี่นะ ซีล ตามด้วยข้อต่อนะครับ ตัวนี้เกลียว เกลียวซ้ายนะครับ เข้าเป็นออก ออกเป็นเข้านะ ตัวนี้เขาจะต้องลงสนิทนะครับ ลงสนิท ลงให้สนิทนะครับ อ่า บางที อ่า นี่นะครับ โอเค แล้วก็มาเริ่มประกอบใส่ ตัวแม่เหล็กนี้ได้เลย เปลือกแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ ใส่ฝานะครับ จะมีแหวนกันรุนหนึ่งตัวนะ นี่ ดูนะ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ เป็นโอ เป็นโอลิงนะครับ กันน้ำเข้า แหวน แล้วก็น็อตนะครับ แล้วมาใส่ใบตัวนี้นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาใส่ใบกันเลยจ้า
อ่าวิธีใส่ก็วางไว้ อ่ะ แล้ว เนี่ย ถ้าอย่างนี้คือเขาหมุนถูกทางนะครับ ถ้าเราใส่บวกลบแล้วเขา เขาไม่หมุนเข้าแสดงว่าผิดนะครับ โอเค ตัวนี้จะลองแค่แบตรถยนต์นะครับ สิบสอง โวลต์พอนะ ไม่ ไม่ให้แรงมาก แรงมากเดี๋ยวตีมือนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นผู้ที่รู้นะครับ และต้องระวังนะ อ่า ทีนี้ก็มาประกอบ ส่วนนี้ได้เลย ประกอบนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่เข้าไป ให้ ให้ตรงสายไฟนะครับ ตรงสายไฟตรงน็อตนะ โอเค ขันน็อตให้ครบสามตัว ไปลองน้ำกันเลย
มาลองกันเลยค่ะ เรียบร้อยที่เราพันกันแล้วนะคะ ตัวนี้ยี่สิบสี่โวลต์เนาะ
เงียบดีนะครับ
ปั๊มก็เงียบกริบเลยนะคะ นี่นะ แรงน้ำ
ตัวนี้ก็เป็นแบตมอไซค์สองลูกนะครับ
เป็นแบตมอไซค์สองลูกนะคะ
น้ำก็เลยลดไปอีกนะ โอเคครับ แรงดีนะครับ
โอเค ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ